มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีร่วมกับมูลนิธิเอเชียแห่งประเทศไทยขอเชิญร่วมงานมหกรรม patani ในมิติประวัติศาสตร์ปัตตานีทางด้านสังคมวัฒนธรรมและความหลากหลายของวิถีชีวิตมนุษย์
ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หอประชุมสำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ท่านจะได้ฟังปาฐกถาจากอาจารย์อามัดฟัทีอัลฟาตานีชาวมาเลเซียผู้เขียนหนังสือประวัติศาสตร์ปัตตานีพร้อมด้วยนักวิชาการรางวัลศิลปินแห่งชาติผู้เขียนนวนิยายขุนเดชอาจารย์สุจิตวงศ์เทพ
ในงานมีการจัดนิทรรศการร้อยเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องร้อยเรื่องราวประวัติศาสตร์ปัตตานีใหม่
วันศุกร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงเช้าเสวนาในหัวข้อปาตานีกับการติดต่อกับสภาวะความเป็นสมัยใหม่ช่วงบ่ายเสวนาในหัวข้อสรรพเสียงของประวัติศาสตร์คุยกับมุสลิมะห์บนเส้นทางการศึกษาสมัยใหม่และตัวกลางของสภาวะความเป็นสมัยใหม่ช่วงเย็นฟังเพลงจากบารูดิง
เสาร์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ช่วงเช้ามอบรางวัลผู้ชนะการประกวดเรียงความระดับมัธยมศึกษาและเสวนาทางวิชาการเรื่องการเผชิญหน้ากับโลกสมัยใหม่
ช่วงบ่ายเสวนาหัวข้อสรรพเสียงของประวัติศาสตร์คุยกับชาวทานโตและมาลายูบางกอกช่วงบ่ายเสวนาเรื่องทบทวนอัตลักษณ์มาลายูปัตตานีปิดท้ายงานด้วยการอ่านบทกวีโดยซักการิยาอามาตยากฤษเหลือละไมและอาเซบุงอสายูกวีปาตานีอย่าลืมท่านมีนัดกับมหกรรมปัตตานีในมิติประวัติศาสตร์ปัตตานีในวันที่ สิบห้า และ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า